สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววัชราพรสุวรรณเตมี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสูง สพป.ปราจีนบุรีเขต 2 ค่ะ เริ่มต้นเลย เราก็มักจะดูทีวีบ่อยๆนะคะ ในทีวีก็จะมีพระบรมราโชบาย หรือแม้แต่พระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 เราจะเห็นท่านเนี่ยได้ออกเยี่ยมประชาชนบ่อยๆ ท่านก็ไม่รู้จักเหนื่อยล้า คุณพ่อบอกว่าท่านทำเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ประชาชนคนไทย เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำตัวให้เป็นคนดีเหมือนกับลูกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ คำพูดเหล่านั้นก็ยังติดตรึงใจในใจเรามาเสมอมา จนกระทั่งเราโตขึ้นจบมาเป็นครูก็ยังไม่ค่อยเข้าใจบทบาทของครูมากนัก แต่เมื่อทำไประยะหนึ่งแล้วไปค้นพบว่าเด็กนักเรียนของเราเนี่ยถูกข่มขืน ณ วันนั้นน่ะเกิดความคิดว่าเราต้องช่วยเด็กคนนั้นออกมา เราก็ทำทุกวิถีทางที่จะช่วยเด็กคนนั้นหลุดพ้นจากตรงนี้จนเข้าใจว่าอ๋อนี่คืออีกบทบาทหนึ่งของครูที่จะต้องคอยแนะแนวว่าจะต้องทำอย่างไร แล้วก็เป็นบทบาทหนึ่งของครูที่จะต้องช่วยเหลือ จะต้องบำบัดจิตใจอย่างไร อันนี้คือเหมือนจะเป็นหน้าที่เสริมของคำว่าครู ส่วนหน้าที่หลักของคำว่าครูในความเข้าใจเราสมัยนั้นก็คือให้ความรู้ แต่นี่แหละคือจิตวิญญาณของครูโดยที่แท้จริง พลังใจที่เราอยู่เป็นผู้บริหารมาได้หรือเป็นครูมาได้อย่างแรกเลย เรามองเห็นเด็กเด็กเดินมาให้รอยยิ้มแก่เรา แล้วก็ไหว้เรา แล้วก็มีระเบียบในการเข้าไปเรียน สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราประทับใจเมื่อ 3 ปีแรกตอนที่เป็นผู้บริหาร เราได้รับจดหมายฉบับหนึ่งจากผู้ปกครอง ในจดหมายฉบับนั้นก็จะเขียนเป็นคำกรออกมา ขอบคุณคุณครู ขอบคุณผอ.ที่ดูแลและสั่งสอนลูกของเขาได้เป็นอย่างดี แล้วก็เป็นคนดีอยู่ในสังคม ซึ่งลูกของเขาเนี่ยเป็นเด็กที่เกเรมาก่อน อันดับแรกคือต้องทำครูให้เป็นต้นแบบที่ดีต่อเนื่อง แล้วก็ต้องทำตัวแทนเด็กที่เป็นแกนนำนักเรียนที่ดี นำเพื่อนๆพัฒนาตัวเองให้เป็นคนดี แล้วก็พัฒนาชุมชนควบคู่ไปด้วย ผลิตเด็กเนี่ยให้เป็นคนดีก่อน ก่อนที่จะเป็นคนที่เรียนเก่ง